ตัว Prebiotic พูดถึงก่อน
ค่ะ
ก็คือ การรับประทานเชื้อที่ดีเนี่ยเข้าไปในลำไส้ให้มาทำงาน
เชื้อนี่คือจุลินท
เชื้ออะไร
รีย์
จุลินทรีย์ที่ดี
อืม
นะคะ
อ่า
คือจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้แบ่งออกเป็นสองชนิด
ค่ะ
ครับ
คือตัวแลคโตแบซิลลัส
อ่า
ซึ่งทุกคนก็รู้เพราะว่าเราคุ้นกับแลคโตแบซิลลัส
ครับ
ค่ะ
เยอะแยะกินในนม
ในผลิตภัณฑ์
ที่
เปรี้ยวของเราอยู่
ที่เขาปั่นจักรยานมาขายนะ
นั่นแหละ
อ่าใช่
นมเปรี้ยวก็มีมันคือแลคโตแบซิลลัสคือทำให้
ค่ะ
ชื่อ แบคทีเรียตัวจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยเข้าไปในร่างและจุลินทรีย์ตัวนี้ ก็จะไปสร้างพวก วิตามินอะไรต่างๆแล้วก็ไปบล็อกไอ้แบคทีเรียที่ไม่ดีออก
อ่า
เช่นเดียวกันในร่างกายเรามีแบคทีเรียที่ ดีอีกตัวนึงเรียกว่าบีฟิโดแบคทีเรีย
บิฟิโดแบคทีเรีย
นะ เลอ บีฟิโดแบคทีเรียเป็นแบคทีเรียอีกตัวนึงซึ่ง ที่ในร่างกายต้องการ
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำให้เกิด ระบบขับถ่ายและ
ครับ
ล้างลำไส้ เอาไป detox ลำไส้ได้
อ่า
มันคล้ายๆกับแลคโตแบซิลลัสนี่แหละแต่มันมีฟังก์ชันคนละอย่างแล้วมันเพิ่ม
ค่ะ
ครับ
immune คือเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายตอนนี้ไอ้ตัวโอลิโกฟรุกโตสเนี่ย
อ่า
คืออะไรก็คือสาร Prebiotic คือ Prebiotic แปลว่า
อืม
เอาสารอาหารกินเข้าไป
ครับ
เพื่อให้สร้างจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้
ครับ
เขาเรียกว่าพรี
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้าโพรก็คือกินจุลินทรีย์เข้าไปเลย
คือกินตัวเข้าไป
ตัวเข้าไปเลย
ที่เป็น
แต่ว่าพรีคือว่า
อ่า
กินสารอาหารเพื่อให้สร้างจุลินทรีย์ในลำไส้แล้วการสร้างจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้มันก็จะไปขจัด
ครับ
ไอ้จุลินทรีย์ที่มันแย่ๆในลำไส้ออกไปหมด
อืม อ๋อ
นี่คือจุดประสงค์มันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วประโยชน์จากจุลินทรีย์ ที่ดีตัวนี้เนี่ย มัน มีมหาศาล
Prebiotic สรุปง่ายๆก็คือการบริโภคสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อจุลินทรีย์ในร่างกาย เพื่อเข้าไปกระตุ้นให้เกิดการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกาย ซึ่งได้แก่ บิฟิโดแบคทีเรีย และแลคโตบาซิลลัส เพื่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกัน และทำให้สุขภาพแข็งแรงแตกต่างจากโปรไบโอติก ซึ่งเป็นการบริโภคจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เข้าไปโดยตรง
มันช่วยร่างกายเรายังไงบ้างคะ
ตัว Prebiotic
ค่ะ
ครับ
ก็คือตัวโอลิโกฟรุกโตสซึ่งสกัดมาตัว chicory root เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
มันจะเข้าไปในร่างเสร็จแล้วมันไปสร้างบิฟิโดแบคทีเรีย
เออ
ค่ะ
แล้วบิฟิโดแบคทีเรียเนี่ยมันจะเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา
ค่ะ
สร้างพวกไวตามิน
อืม
ค่ะ
ทำให้ระบบขับถ่ายดี นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ โดยเฉพาะมันจะไป อยู่ตรงโคลอนก็คือลำไส้ใหญ่ มันก็จะทำให้ detox ไปด้วย
เออ
วันนี้ไอ้ตัวนี้มันเป็นจุด สำคัญมากเพราะปัจจุบันเราก็รู้ว่า
อืม
toxin
ครับ
ซึ่งเกิดจากการกินเนื้อสัตว์
อืม
เพราะร่างกายมนุษย์เนี่ยควรจะกินพืชผักผลไม้มากกว่า
ครับ คือมันจะไปคาไว้ที่ลำไส้ใหญ่ถูกไหม
แล้วมันก็จะไปคาที่ลำไส้โดยเฉพาะลำไส้ใหญ่เป็นที่ตัวหมักหมม
ค่ะ
นะคะถ้าระบบขับถ่ายไม่ดี
ครับ
มันก็จะมีการดูดกลับ toxin ในร่างตลอดเวลา
อืม
เหมือนคุณระบบขับถ่ายไม่ดีมันมีอาหารที่ค้างอยู่
ครับ เออ
ไอ้ toxin มันก็จะ โดนดูดซึมกลับไปอยู่เรื่อย
ที่เขาบอกว่าเอาอุจจาระมามาเลี้ยงสมอง
ก็นี่แหละ
เห็นภาพเลยทีเดียวพี่นะ
แบบนี้ใช่ไหม
นี่แหละมันก็จะเกิดปัญหาตรงนี้เพราะฉะนั้น
เออ
มนุษย์มันจะต้องขับถ่ายทุกวัน
ค่ะ
แต่บางท่านเนี่ยมัน จอปัญหาการขับถ่ายไม่ดี ใช่ไหมคะเราก็ต้องอาศัยตัว สารสร้างจุลินทรีย์ตัวออลิโกฟรุกโตเนี่ยกินเข้าไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวมันเองคนฝรั่งเขาถึงเรียกว่าเป็น ตัว detox ลำไส้
ครับ
และฝรั่งก็ให้ชื่อตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่า clean colon ก็คือล้างลำไส้ออกให้ไปหมด
ลาอ๋อ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby Nutella อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกน้อย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาลิสุทธิ์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมัน ธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ อีกระดับของการดูแลสุขภาพด้วยเก้าอี้นวด เอ แม็กซ์ bifit สุขภาพดีหุ่นสวย ไร้ไขมัน เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมกลับมาในเรื่องของวิธีการลดความอ้วนนะครับ วิธีการลด ความอ้วนในแบบของ dr.sue มีวิธียังไงครับ
คืออย่างที่เล่าให้ฟังว่า ถ้าเกิดคุณไป กินพืชผักผลไม้ นะกินเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยอยากจะทราบว่ากี่คนจะ ทนสภาพนั้นได้
ครับ
เอาเป็นว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นในการทนไม่ได้ก็
ไม่ทน ผมไม่ทน
ก็เลยมานั่งคิดกัน ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้การลดนี่นะมัน ไปด้วยความนุ่มนวลและก็ทุกคนทำได้ โดยที่ไม่ ทรมานร่างกายมากเกินไป
ไม่ลำบากมากนะ
ไม่ลำบากมาก เพราะฉะนั้นก็เลยมามาดู แล้วก็หันมาดูไอ้ตัว Prebiotic ตัวนี้คือโอลิโกฟรุกโตสตัวเนี้ย
อืม ครับ
ค่ะ
ตัวนี้อย่างที่ว่ามันไปล้างลำไส้
ครับ
ค่ะ
เกิดการ detox
อืม
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะคะเพิ่มภูมิคุ้มกันส่วนหนึ่ง แต่ประโยชน์ที่มหาศาลของมันเนี่ยก็คือว่า
อืม
มันทำให้ความอยากอาหารเราลดน้อย นะเราใช้ความ
อืม
คุณสมบัติอันนี้ของมันเนี่ย
ค่ะ
อืม
มาลดความอ้วน
ครับ
แต่มันก็จะต่างกับคนอื่นตรงที่ว่า
นอกจากลดความอ้วน
นอกจากลดความอ้วนไม่ให้อยากอาหารมันยังมีคุณค่าทางโภชนาการเรียกว่าอย่างนี้
ครับ อืม
ซึ่งประโยชน์มันมหาศาลมากเลยก็คือ
อะไรบ้างฮะ
จะสามารถ
อืม
ช่วยเรื่องลดพวกคอเลสเตอรอล
อืม
ไตรกลีเซอไรด์
ค่ะ
อ่า
นะถ้าคุณทานนี่ไปบ่อยๆพวก ไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลซึ่งสูง
ครับ
อยู่ใน อยู่ในเลือดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็จะทำให้ลดลงได้
ครับ
ตัวมันเองใช้สำหรับคนเป็นเบาหวานได้
อืม
เพราะมันไม่เพิ่มแคลอรี่
อืม
เพราะฉะนั้นคุณสามารถจะกินได้กับทุกเพศทุกวัยคนที่เป็นโรค ก็รับประทานได้
อืม
นะคะ ถัดมานะก็คือ เพิ่มภูมิคุ้มกัน นะคะ ยังสามารถที่จะ เพิ่มการดูดซึมของพวก mineral
อ่า
mineral ก็คือแร่ธาตุ แร่ธาตุเนี่ยเวลากินพวกสารโลหะ เปลี่ยนพวกแคลเซียมแมกนีเซียมหรือกลุ่มพวกนี้เนี่ยพวกแร่ธาตุเนี่ยการดูดซึมแย่มาก
ครับ อืม
อย่างแคลเซียมเนี่ยแคลเซียมกินเข้าไป หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมเนี่ยมันจะดูดซึมเข้าร่างกายนี่แค่ ยี่สิบ
โอ้
จริงๆร่างกายนี่ไม่ต้องการแคลเซียมหนึ่งพันเอ่อพันสองแต่ต้องกินพันสองเพราะมันดูดซึมแค่ยี่สิบ
อืม
อ๋อ
เราก็ต้องอาศัยสารอื่นกินเข้าไปคู่กับแคลเซียมให้มันดูดซึมไปพอกอยู่ที่กระดูก
ค่ะ
ถ้าเกิดแคลเซียมไม่ดูดซึมมันก็จะลอยไปในร่างบางทีเนี่ยมันไปเกาะอยู่ตาม เอ่อ เต้านม
อ่า
พอเกิด
เป็นมะ
เกิ มันก็จะเกิดเป็นเอ่อเป็นก้อนได้ซึ่งอันนั้นจะอันตรายมันเกิดจะกลายได้เป็นมะเร็งเต้านมได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่น่าระวังมาก
ครับ อืม
ค่ะ
อันนี้ตัวเหล็กธาตุเหล็กธาตุต่างๆธาตุเหล่านี้ที่เรากินซึ่งร่างกายเราจำเป็นต้องการ
ครับ อืม
ค่ะ
นะฮะก็จะสามารถดูดซึมเข้าได้
อืม
ตัวโอลิโกฟรุกโตสก็จะช่วยตรงนี้ นะคะตัวตัว
อ๋อ
Prebiotic ตัวเนี้ย
ครับ
นะคะนอกเหนือจากนั้นก็มีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ว่า ถ้าคุณเอา Prebiotic
อืม
ตะกี้เราเกิดแล้ว Prebiotic กับโปรไบโอติกมารวมกัน
ครับ
ค่ะ
นะคะมันสามารถป้องกันการเกิดมะเร็ง ได้
ครับมีชื่อเรียกไหมฮะ
มันก็
เขาเรียกว่า
ตัว
Prebiotic รวมกับโปรไบโอติก
รวม Prebiotic รวมโปรไบโอติกเราเรียกว่าซิมไบโอติก
อ่า
นะ S Y N synbiotic ซึ่งกลุ่มอันนี้เนี่ยผสมกันเพราะมันมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ว่า
อ๋อ ผสมกัน ครับ
ค่ะ
เมื่อกินพวก Prebiotic รวมกับโปรไบโอติกเข้าไปเนี่ย มันเกิดการ ผสมผสาน
ครับ
ค่า เอ ซี เอฟ ซึ่งเป็นค่า titer ที่วัดมะเร็งเนี่ยมันลดต่ำลง
ค่ะ
นะคะ อย่างเห็นเด่นชัดเพราะฉะนั้น ถ้าเรามากิน กินกลุ่มไฟเบอร์ตัวตัว Prebiotic เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องการ เป็นเขาเรียกว่า cancer prevention คือลดการเป็นมะเร็งได้
คือป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
อันนี้เป็น จุดป้องกันไว้ก่อนเพราะฉะนั้น ผลประโยชน์ นอกเหนือจากทำให้อิ่มแล้ว
ค่ะ
ครับ
มหาศาลตามมาอีกแต่นี้ นอกเหนือจากไอ้ตัว กลุ่ม Prebiotic ที่ทำให้ มีประโยชน์มหาศาลและทำให้เราไม่อยากอาหารแล้วเนี่ย
ไม่ หา ค่ะ
เรายังจะต้อง เอาไอ้ส่วนเกินของเราที่อยู่ในร่างกายนี้ออกไป
อันนั้นมันยากมากเลยนะ
อันนั้นเนี่ยก็คือเราก็จะมีกลุ่มอีกตัวหนึ่งเรียกว่า
ใช่
กลุ่ม ลด คือด็อกเตอร์ให้ชื่อคำว่ารินลุก คือเป็นกลุ่มสาร สาร อาหารหลายๆตัวเนี่ยมันรวมกัน
ครับ
ค่ะ
เป็นแคปซูล
อืม
คือกลุ่มเหล่านี้มันจะเป็นสารที่ช่วย ทุกอย่างจะช่วยในการเผาผลาญ
เช่นอะไร
พลังงานในร่างกายอย่างเช่น
ค่ะ
กลุ่มพวก ส้มแขก
อ่าอันนี้
พวก L-carnitine พวก green tea extract
ค่ะ
นะคะกลุ่มพวกเหล่านี้เนี่ย มันจะมีทฤษฎีอยู่สองอันก็คือทำให้ของ ของไขมันที่พอกอยู่เนี่ย
ครับ
กลายไปเป็นพลังงานไปซะ
อืม
มันจะได้เอาที่พอกออกแล้วเราไม่มีการเติมเข้าไป
เอาของเก่าออก
ครับ
ของเก่าออก
ค่ะ
หมายความว่ากินเดี่ยวๆไม่ได้นะพวกส้มแขกพวกที่บอกโครเมียมอะไร
คือมันกินเดี่ยวแต่ว่าเราต้องการผสมผสาน
อ่า
เพราะว่า ส้มแขกมันอาจจะคล้ายๆว่าเอาพลังเอาของเก่าไปเป็นพลังงานในขณะเดียวกันเรามีสาร
อืม
ไป
อืม
บล็อกไม่ให้ ของใหม่ที่เกิดขึ้นมาเข้ามาเป็นมา มามาพอกอยู่
อ๋อ
ทั้งสองอย่างมันมีปฏิกิริยามันก็เลยต้องเอามารวมรวมกัน
มา รวมกัน
อืม
ไงฮะเป็นตรงจุดนี้
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ เราไม่ได้คิดแค่นี้
อืม
เพราะคุณคิดเผาผลาญเอาไปหมดปุ๊บแล้วก็ไม่ให้ของ ของใหม่พอกปุ๊บเนี่ย
ครับ
นะคะ เราก็ยังมาคิดอีกทีว่าเอ๊ะมันออกไปหมดแล้ว ผิวหนังเราซึ่งเคยตึงๆอยู่มันก็เหี่ยว
เออ ใช่ มันก็เป็นผิวส้ม
เออมันก็จะเป็นผิวส้มเกิดขึ้นเราจะทำยังไงล่ะเราก็ต้องไปช่วยส่วนนั้นให้มัน
เออ ครับ
ตึงขึ้น firm ขึ้น
เออ
เราก็มีสารอาหารอีกกลุ่มหนึ่งใส่เข้าไปรวมเข้าไปด้วย
อืม
ก็อย่างเช่นพวก
อืม
สาหร่ายสีเขียวพวกเคลพวกนี้
เออ
มันก็จะ ทำให้เกิด firm โดยการสร้างพวกคอลลาเจน
เออ
ในในร่างกาย แล้วเราก็มี ตัวที่ไปเสริมสร้างโปรตีนเหมือนกับ สร้าง muscle ให้กับ
อืม
ร่างกาย
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งพวก ครีเอติน มันก็จะทำให้ค คนที่ เอ่อ diet
ครับ
เหี่ยวย่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเกิด firm ขึ้นมา
อืม
เนี่ยมันก็จะผสมผสานผสานกัน
ครับ
ค่ะ
รวมทั้ง กิน Prebiotic ซึ่งเป็นกลุ่มโอลิโกฟรุกโตส
ครับ
ไม่ทำให้เกิดอยากอาหาร
อืม
รวมเบ็ดเสร็จ นี่ก็คือวิธี diet ที่ดี
มัน perfect ด็อกเตอร์ครับ
อืม
คือ มันทานได้ทุกเพศทุกวัยหรือเปล่า แล้วถ้าทานมากไป มันส่งผลเสียกับร่างกายหรือเปล่าคะ